สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผมไปก็ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาตกปลาครับ หมายเก่าเนี่ยครับ หมายฝายน้ำล้นครับ บางทีผมตกปลาตองนี่แหละครับ แต่วันนี้ผมสิมาเล่นแบบสปิวนะครับผม มาเล่นปลาขาวครับ สายของผมสายเม่นมันเป็นสิบสองปอนด์นะครับ สายหนาสิบปอนด์ครับผมเล่นแบบไม่ตายครับผม ตะกัวนอนพื้นเลยครับ ตะกอนเดือนสองเดือนผมเคยมาตกหมายนี้นะครับ ลองเล่นแบบนี้ครับใส่สองตะขอเอาเลยนะครับ มันของครับของหิน เบิดเดือดเป็นซ่องสองซ่องเลยครับ วันนี้ได้เอาหมากเดียวครับวันนี้ตะขอเดียวครับ ไม่ตายตะขอเดียว สำหรับเหยื่อผมไปซื้อมา ร้านตกปลาเนาะครับถุงละยี่สิบบาทเป็นสำเร็จรูปมาครับเป็นเหยื่อสปิวชิงเดียวนี่แหละครับ ซื้อมาผสมน้ำข้นๆตกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะ ตกแบบเสียบชิ้นขนมปังนะครับ ครับ ครับ แล้วก็จับจีบีบตัวนะครับ แบบผงนะครับ จีบรวมๆครับผม ให้มันโยนลงน้ำแล้วก็แตกตัวเหลือแต่ขนมปังครับปลามันจะมาเริ่มกินขนมปัง ครับไปตกกันเลยครับ ผมจะโยนบ่ไกลนะครับผม แต่ฟังค่อนข้างที่จะสั้นครับน้ำลงไปหลายครับ เบิ่งอาการฝุ่นเอานะครับ เอาครับผม มาลุ้นกันครับ วันนี้อากาศบ่ดีปานใดครับบ่รู้ว่าปลามันสิกินให้บ่ครับ ฝนจะตกนะครับ แดดปื้อๆครับ บ่มีแดดครับวันนี้ มาลุ้นกันครับผม โดนครับโดน โดนครับ โอ้โห ไปกำครับ ปล่อยกำครับผม ใส่ง่ายอยู่ครับ เดี๋ยวสิยกมันขึ้นมาเลย บ่รู้ว่าจะขึ้นบ่ครับ จะหลุดบ่ โอ้ย ขึ้นครับ ขึ้นครับ โอ้โอ้ย ตัวแรกแหกมันครับ ปลาอีกำครับผม หรือว่าปลาเพี้ยนั่นเอง นะครับสวยงามนะครับผม รุ่นแขนครับ ตัวแรกแหกมันครับ เก็บก่อนครับ ดูครับ ใส่งามเลยครับ ไข่แป้งครับ ดำขึ้นมาก็ ฟังสูงครับ นี่ครับผม แป้งใส่งามเลยครับ อืมจูครับ ผ่ายังเนาะ เว้ย ปลาจอกหน่อยครับ ปลาจอกหน่อยครับผม อืมปลายังเนาะ อยู่ครับ อู้ ปลาจอกน้อยแล้วครับผม เดี๋ยวปล่อยมันครับ ตัวหน่อย อยู่ครับตัวงามอยู่ครับนี่ โอ้ถือว่าจะตัวงาม แท้มันกอทองครับ เช้าสวยหน่อยครับผมกอทอง โดนอีกแล้วครับ โอ้ย ลูกปลาเพียครับผม ปล่อยมันเนาะครับตัวนี้ เอาพี่น้องพอแล้วครับผม มาเบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับผลงานนะครับผม ปลาเพียตัวหนึ่งครับ ปลาอีแปง ปลาขาวครับ นี่ครับเหลือเท่านี้แล้วครับผมปลาขาวนะครับ ตรงนั้นปล่อยไปแล้วครับ เดี๋ยวปลาเพียตัวนี้ผมก็จะปล่อยมันนะครับ เพราะว่าผมกินบ่เป็นครับ ปล่อยมันไปไงซะ ครับ ไป ไปลูกไป ไปแล้วครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ